Day One Farm นะคะอืมสวยนะน่ะที่นี่ดูดิรอบๆนะที่นี่จุดเด่นของเขาคือเมลอนค่ะ สวัสดีค่ะ
I want French fries.
อืม What do you want?
Mm-hmm.
Pork knuckle.
Seems to be very popular on menus these days.
มานี่จะเป็นฟาร์มเมลอนนะคะ
What is that?
เนี่ย that's what I gonna to order. I order.
I feel like I already know what I want.
What is that? Masaman?
Yeah.
That looked yummy.
ก็คงต้องลองอันนี้เนาะเพราะเขาเป็นฟาร์มเมลอนนะคะนะ
So I
บรรยากาศภายในร้านนะคะ เป็นโทนสีขาวค่ะ
stuff.
อือฮึ
Mm-hmm.
น้ำเมลอนอืมน้ำสลัด
Mm-hmm.
ปูนิ่มทอดกรอบมากนะคะ อร่อยค่ะ
Mm.
โอ้ yummy เหรอ
Mm-hmm. It's part of the um
มัสมั่น
yeah.
อ่าฮะ
It's that big?
Mm?
Yes, that is a อู that is a pork ค่ะ
It's part cooked ahead of time though.
I'm gonna try.
อ่าฮะ How about the taste of the massaman?
Very tasty.
Very tasty อ่ะ
Mm-hmm.
อืมโรตีที่นี่อร่อยมากนะคะอืมแล้วอาหารที่นี่ก็อร่อยเช่นกันค่ะ
Good. Mm-mm. Funny the fish part of the fish and chips.
Yes. Good.
Mm.
อืม Okay. อืม Okay. Try it. Tell me. อืม
Too big.
Share this one that everybody share. ชมฟาร์มด้านใน มาเลยจ้า สวัสดีค่ะ <laughs> เข้าได้ไหมคะ หรือว่าอ๋อห้ามเข้า เข้าได้
พอดีโรงนี้มันเพิ่งเพิ่งติดลูกอ่ะแต่ผ่าพริกเข้าได้
อ๋อค่ะ
โรงนี้อีกอีกเดือนหนึ่งอ่ะ
อ๋อค่ะ ไม่เป็นไรแค่ยืนดูอย่างเดียว อ๋ออันนี้มีอ๋อลูกเมลอนอยู่ตรงนี้
ใช่
ตาย
เห็นป่ะ
ตอนนี้มันอ่อนแอ ใช่ เดี๋ยวรอให้มันมันมีสี่ใบก่อน
อ๋อ อ๋อ หมายถึงว่าใบอันนี้เหรอคะ
ใช่ อันนี้เป็นใบใบเลี้ยง เดี๋ยวใบจริงมันจะแทืงมาอีกเนี่ยใบที่สามกำลังจะขึ้น
อ ม
อีกประมาณสัก
อ๋อเหรอสนุกด้วย
ห้าวัน
ก็มีนับใบด้วยนะอี
ใช่ อัน
ต้องรอให้มีสี่ใบ
มันมีสี่ใบ ใบเลี้ยงสองใบ ใบจริงสองใบ แล้วทีนี้ไปใส่กระถาง
อ๋อ แล้วก็ปล่อยให้โต
ใส่ข้างนอก
แล้วอย่างนี้ต้นหนึ่งนี่ต้องใช้เวลาประมาณกี่เดือนถึงจะโตคะ
เนี่ยต้องกระเพาะเม็ด ถึงตัดกันสามเดือน
อ๋อสามเดือนก็ได้กินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้มาลงตรงนี้ได้ประมาณสักสี่ห้าวันอะ
หมายถึงว่าตรงนี้สี่ห้าวัน หลังจากนั้นก็ปลูกตรงกระถางใหญ่อีก
ถางใหญ่ แล้วอีก
อีกสามเดือน
อีกยี่สิบห้าวันจะออกดอก สูงประมาณสักเมตรเศษๆออกดอกแล้วเราก็มาผสมเกสรผสมเอง
อ๋อ อืม อืม ค่ะ
มันจะมีเกสรตัวผู้กับตัวเมีย
ค่ะ
พอผสม
อ๋อ
อีกประมาณ ถ้ามันติดสองวันจะเห็นแล้วละว่ามันติดเป็นปมๆแล้ว
อ๋อ เป็นดอกมันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเราก็เลี้ยงเท่ากับลูกไข่ไก่อะแล้วก็มาตัดพร้อมกัน
ค่ะ อันนี้ต้องรดน้ำตลอดเลยไหมคะ
ใช่ใช้น้ำหยดตั้ง timer
อ๋อ ค่ะ
อันตอนนี้วันละแปดหนนะ
โอ้วันละแปดคนเลย
หนละหนละนาที มันกินนิดๆกินแฉะไม่ได้จะเน่ารากเน่า
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะ
มันไม่ชอบแฉะ ชอบร้อนชื้น
อืม
ไอ้ร้อนแห้ง
โหทำอย่างนี้โรงหนึ่งนี่ลงทุนเยอะไหมคะ
ก็ลงทุนที่แรก
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีผักเคลนั่นแหละน่าสนใจ
อ๋อ อันนี้ผักก็ปลูกเอง
อ่าอันนี้เป็นผักสลัด
จริงๆแม่จะกินที่พวกมึงกินกันไง
อืม ที่ที่ที่เรากินกันเมื่อกี้ป่ะอ๋อ
อันนี้เราจะปลูกไว้สองแบบเดี๋ยวมัน
เอ๊ะแต่แต่เห็นบางคนเขาจะปลูกแบบรากเป็นน้ำอะค่ะ
เนี่ย
อ๋อ เป็นแบบนี้อะค่ะ
เอามาเพาะเม็ดอยู่
อ๋อ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วมันก็โตแบบนี้นี่กำลังเพาะ
อ๋อเพาะเสร็จแล้วก็เอาไปปลูกอย่างนี้
เพาะอยู่ ใช่
อันนี้คือให้น้ำเหมือนกับใส่ดำใส่ดำๆเนี่ยค่ะ
ใช่ สายน้ำ
อ๋อ โอ้
พอได้เวลา timer เครื่องก็ทำงานกำหนดนาที
อ๋อเนี่ยต้องใช้ความรู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ทำไปเรื่อยๆก็ทีแรกก็ดู YouTube เอาเมลอนจะยากกว่านี้เยอะ
อ๋อเหรอแต่ถ้าผักพวกนี้คือง่ายใช่ไหมพวกผักสลัดเนี่ย
เมลอน ใช่ พอเพาะเม็ดขึ้นก็
อืม ถ้าปลูกในนี้คือหมายถึงว่าแมลงอะไรมันจะน้อยกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
แต่จริงๆอะมันต้อง ไอ้ผักเนี่ยมันไม่ชอบร้อน ถ้าร้อนจัด
อืม
เดี๋ยวมันมีมันขับสารนำจะขมแต่จริงก็
อ๋อเหรอคะ
เขาตลก
หมายถึงว่าถ้าถ้าเกิดว่าแดดร้อนนี่ผักจะขม
นี้ ใช่
แต่ถ้าอยู่ในร่มตลอดก็คือผักจะหวาน
ร่มร่มตลอดก็ไม่ดีมันสังเคราะห์แสงไม่ค่อยได้
อ๋ อ
เนี่ยต้องเอาอะไรมาช่วย
ใบ
แล้วก็ต้องเปิด เปิดหมอกปรับอุณหภูมิก็ใช้อะ
อืม โอเค
เคยปลูกข้างนอกคราวนี้แถวนี้มันนกเยอะแมลงเยอะ กินยอดหมด
ถูกกินหมด
ไม่ทัน ไม่ทันโต
ค่ะ ว้าว ได้ความรู้เยอะเลย
มีใบเล็กๆด้วย
อ่าอันนั้น อันนั้นคงจะไม่ใช่นะมั้งคงจะไม่ใช่ผัก อันนี้เป็นผักอ่ะ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่เป็น
มันเป็นหญ้าแต่มันแฉะมากใบมันก็ตาย
อืม ค่ะ
ใบมันก็แห้ง
ค่ะ อ๋อเหรอคะ ต้นหนึ่งนี่ออกประมาณกี่ลูกคะ
ตอนผสมเกสรไว้สี่ลูกอ่ะ แล้วก็ตัดทิ้งไปเลย
อ๋อ
เหลือลูกเดียว
อ่าเหลือแค่ลูกเดียว
ใช่เลยเอาไว้สองลูกแล้วมันไม่โต
โอ้ อ๋อเหรอคะ
มันแย่งอาหารกันไง มันต้องมาเลี้ยงสองลูก
อ๋อมีอย่างนี้ เลี้ยงได้แค่หนึ่งลูกเหรอ
ใช่
อืม ได้ความรู้นะ
พอดี ช่วงโควิด มันหยุดปลูกไป เดือนหนึ่งเลยไม่ทัน
อ๋อค่ะ
เพิ่งย้อนมาปลูกใหม่
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวพอเดือนหน้าก็เข้าได้ตลอดอ่ะ มันจะมีโรงหนึ่งที่แก่เข้าได้
อ๋อ ทั้งหมดมีกี่โรงคะหนึ่งสองสามสามโรง
สามโรง แล้วก็มีโรงพักอยู่โรง
ที่นี่อาหารอร่อยมากเลยนะคะ
พอดีได้เชฟ
อ๋อ
เขา
นะคะ
ค่อนข้างนั่นหน่อย
อืม แต่อาหารอร่อยอร่อยเมื่อกี้ชิมดูแล้ว
เดี๋ยวมีอาหารแบบประเภท
ค่ะ
เนี่ยอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้มาลงอย่างเงี้ย
อ๋อ
พอสี่ใบอ่ะ
ค่ะ
พอสี่ใบก็มาปลูกลงอย่างเงี้ย
อ๋อ ลงอย่างนี้ก็ปล่อยสักสามเดือน หลังจากนั้นก็โตเท่าตรงนั้น
ใช่ ยี่ยี่ห้าวันก็ออกดอกอ่ะเนี่ยมันจะสูงประมาณเมตรนึงนะ
ยี่สิบห้าวันก็
ออกดอก
สูงเม็ดหนึ่งแล้วเหรอคะ
ใช่ ประมาณเมตรนึงอ่ะแล้วดอกก็จะเริ่มออก
ต้นเมลอนนี่เขาชอบ เอ่อประเภทอากาศร้อนเหรอคะ
ร้อน
ชอบร้อนเหรอ
ร้อนมากๆอ่ะ
อ๋อ
วันนึงต้องได้แดดประมาณหกถึงแปดชั่วโมงอ่ะ
หกถึงแปดชั่วโมง อ๋อ เราก็นึกว่าชอบหนาว
ใช่ถูกป่ะเราก็นึกว่าจะชอบหนาวชอบร้อน ไม่ชอบหนาวไม่ชอบฝน ถ้าเกิด
อืม
หน้าหนาวมันไม่ค่อยโต
อ๋อเหรอคะ
ใช่ถ้าฝนมันก็ไม่ดีมันเชื้อราเยอะ
อืม
พอข้างในมันร้อนพอโดนอากาศชื้นๆเดี๋ยวเชื้อราไปจับที่ใบ
ค่ะ
ต้องไปฉีด
อืม
ฉีดกันเชื้อรา
อืม โอเค
ลุกไป
อ๋อค่ะ
แต่นุกเตรียมเสร็จแล้ว
อ๋อ
ตอนนั้นต้องเอาวัสดุไปแช่ แช่ล้างปุ๋ยล้าง
อ๋อ
ล้างไม่ออกเอาไหม
โอ้เข้ามาดูหน่อยดิ
ไป
มาไหนๆก็มีโอ้
ปิด
ไม่เป็นไร
ต้นละลูกนะคะ เขาเลี้ยงแค่ลูกเดียวค่ะ
ใช่
โอ้โห
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
อันนั้นไปดักแมลง ถ้าเกิดมันมีแรงหลุมเข้ามาลุงก็จะเช็คดู
อ๋อดัก
แต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่น้ำมัน
อ๋อ ค่ะ
มันแมลงชอบเหลืองๆเพราะดอกมันเหลือง
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเลือกลูกไหนคะถ้าเกิดว่ามันออกสองผลอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องดูลูกที่ดีที่สุดอะทรงสวยๆหน่อย
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
เพราะบางทีบางลูก
อืม
ผสมเกสรไม่ดีมันก็จะเบี้ยวๆหน่อย
ค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
พันธุ์ญี่ปุ่น
อืม
คุนามิ
ค่ะ
เปลือกเขียวเนื้อเขียว มันก็จะหวานหอมเมล็ดก็ต้องสั่งเขาก็นำเข้าแล้ว
อ๋อ ต้องนำข้าว
มีบริษัทเราก็สั่ง
那个是那个
ใช่ มาดิ มาดิ มาดูหน่อย
ไปถ่ายได้
ค่ะ อืมอันนี้จะมีมุมเด็กเล่นด้วยนะคะ ให้เด็กๆมาเล่นนะคะ
这个那是什么啊？
อืมตรงนี้ก็มีอีกมุมนะคะ จะเป็นข้างนอกค่ะ ตรงนี้จะเป็นบ้านแบบ windmill ค่ะนะเนี่ยเวลาลมพัดมานะคะ ใบพัดก็จะหมุนเนี่ย ที่นี่เหมาะที่จะมาถ่ายรูปนะคะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ เจ้าที่นะคะ อืม ว้าว ชิงช้าอีกแล้วค่ะ เสาชิงช้า สาวชอบนั่งชิงช้า สวยมากเลยอะนะ
ไอ้จูมายืมพี่ยืมตังค์สองร้อย.